ผู้ใหญ่บ้านมีหน้าที่อะไรบ้าง สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้เนี่ยเรามาพูดคุยในเรื่องของอำนาจหน้าที่ของท่านผู้ใหญ่บ้านกันนะครับ ตามกฎหมายเนี่ยเขากำหนดบทบาทหน้าที่ของท่านผู้ใหญ่บ้านเอาไว้อย่างไรนะครับ หลายๆคนก็อาจจะยังไม่ทราบชัดเจนนะครับ ใน พระราชบัญญัติลักษณะการปกครองท้องที่พุทธศักราช 2457 และที่แก้ไขเพิ่มเติม มาตรา 27 วงเล็บ 1เนี่ยได้บัญญัติเอาไว้ว่า ผู้ใหญ่บ้านเนี่ย ทำหน้าที่นะครับ มีหน้าที่ในการช่วยเหลือนายอำเภอในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ใหญ่บ้านเนี่ย ขึ้นตรงกับท่านนายอำเภอนะครับ มีหน้าที่ช่วยเหลือท่านนายอำเภอในการปฏิบัติหน้าที่ และนอกจากนี้เนี่ยก็ยัง ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าราษฎรในหมู่บ้านของตนเองด้วยนะครับ รวมถึงมีอำนาจหน้าที่ในการ อำนวยความเป็นธรรม และการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อย และความปลอดภัยให้กับราษฎรในหมู่บ้านด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้คือบทบาทหน้าที่ของท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ